Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจบนมือถือนะผมก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่ลีกประจำสัปดาห์ก็ได้เข้ามาแล้วนะผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา2 ทุ่มนะผมดังนั้นพูดเลยว่าต้องระเบิดศึกกันสักหน่อยนะผมเพราะตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันนั้นก็เป็นม่วงทองแสนวิบวับนะผมก็เป็นการใส่เนื้อที่มีเลือดเยอะมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพลังโจมตีก็ OP จะจัดเลยนะสำหรับเจ้า erliphosaurus นะผม <laughs> อัตรา drop แบงก์ก็ยังสวยโลนเช่นเดิมนะผมก็พูดทุกคลิปแหละทุกคนเพื่อเตือนทุกคนนะว่าเราควรจะเข้ามาตีนะผมเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งวิถีทางที่เราจะไม่ต้องหาตัว starter มาไฮบริดนะผมตัวผมเองก็มีแล้วก็ปลดล็อกแล้วแต่ไม่ได้ว่าศึกศักดิ์ศรีทุกคนมาลุยกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมดังนั้นต้องเล่นกันซะหน่อยยกแรกคงไม่เดือดเท่าไหร่นะผมก็จะเอาแบบว่าตัว common ที่ผมไม่ได้ใช้มาเนิ่นนานแสนนานมาแล้ว <laughs> เรียกว่าไม่ได้ใช้มาเนิ่นนานแสนนานมาแล้วผมจะเอาพืชไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ต้องมีเนื้อว่ะทุกคนแล้วก็ต้องมีน้ำด้วยอะมาลุยกันดีกว่านะผมศึกนี้แหละเป็นศึกที่ผมจะประกาศชัยชนะอย่างแท้จริงนะผม <laughs> เรียกว่าอยู่เหนือคู่ต่อสู้จะจัดโอเค อ๋อโถ <laughs> ก็น้อยครั้งมากเลยนะสำหรับช่วงเวลาอย่างนี้นะที่ผมจะมีเวลาว่างมาเปิดลีกนะผมปกติแล้วผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะผมวันนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะผมมาเลยฉันจะเปิดลีกแล้วก็สิ่งที่ฉันคาดหวังเอาไว้ก็คือ rank ทองยังไงล่ะเพราะว่าราชาการ์ดทองก็ต้องอยู่ rank ทองสิครับ <laughs> มีน้อง FC หลายคนบอกว่าพี่ได้กับทุกลีกเลยนะไม่ทุกลีกน้อง <laughs> พูดเลยพลาดไปลีกหนึ่ง ยังจดจำฝังใจอยู่ทุกวันนี้อย่างเสียงเพลงล็อกที่แบบว่าก็หึมอยู่ในจิตใจอยู่ <laughs> นั่นก็คือลีกของเจ้าสไปโนซอรัส Gen 2นะผมซึ่งผมยังไม่ได้ปลดล็อกด้วยบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวผมจะจัดการเจ้าตัวนี้เดี๋ยวนี้นี่นะเอาแด้ <laughs> ผมพอจะรู้นะว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะป้องกันหรือทำอะไรนะในแรงแรกๆนะวงเล็บไปก่อน <laughs> แล้วทีนี้ผมก็เลือกตัวมาเหนือฝ่ายเยอะเลยทีเดียวโอเคแต่ว่าไม่ได้ว่ะพี่จะต้องไปแล้วจากตรงนี้นะผมเอ้ยขอฉันแล้วกัน <laughs> ก็ stack 6ก็แล้วกันถึงจะไม่ได้ใช้ไม้ตายแต่ก็โอเคอยู่ตายซะนี่นะให้มันเลิกรู้จักบอนโต้ซะมั่งเรียบร้อยนะผม โบนิตาโซล่านะผมก็นึกถึงวันคืนที่เราเล่นทีแรกๆนะผมสำหรับเจ้าการ์ด common ก็รู้สึกดีใจนะทุกครั้งที่ผมตีลีกนะเราก็จะได้ใช้การ์ด common ที่เราเคยโอ้ย แต้มมันไปเยอะมาก เรายังไม่อยู่ rank rare อีกเหรอตายแล้วโอ้โหผมเข้ามาช้าไปหน่อยนะผมตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกับ 10 นาทีแล้วนะผม <laughs> ใครก็อยากได้เจ้าบานแฉ่งจัดๆขอปาล์มหน่อยกันแล้วกันเฮ้ยทุกคนเป็นเหมือนผมไหม ลามีของรางวัลอะไรเราต้องเข้าไปเก็บหน่อยว่ะทุกคน <laughs> ไม่เก็บไม่ได้ว่ะรู้สึกไม่สบายใจนะผมโอเคมาลุยมาต่อกันเนี่ยผมก็จะ บุ้ยใช้ common เนี่ยเชื่อเลยเราต้องใช้ประมาณ common นี่แหละเอ้ยเลยกัน <laughs> ผมใช้ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะผมแล้วก็เราต้องมีน้ำอ่ะทุกคนโอเคไปลุยกันดีกว่านะผมอ่ะมาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับผมว่าแข็งแกร่งแค่ไหนเจ๋วแจ่มไหม อย่างนี้แหละไปดูดิตูตีกันหน่อย <laughs> ฉันรอแกมานานแล้ว เอ้ยเราไม่มีนุกด้วยว่ะตายแล้วเราไม่มีนุกป้องกันหนึ่งก่อนนะครับผมเพราะว่าก็กลัวตายเหมือนกัน <laughs> เอาแน่มาเลย common ปะทะ มีการ์ดทองด้วยว่ะทุกคน <laughs> แต่ก็ได้อยู่นะเอาเด้มาเลยใส่เข้ามาได้แล้วกองก้อย <laughs> กองแก้วกองแก้ว ไม่แก้ใส่ใช่ไหมแต่หน้าแกมีสองแล้วใช่ไหม ฉันไม่สนใดๆทั้งนั้นฉันเก็บ stack อย่างเดียว <laughs> เอาโอ้ยมันมีสามเลยทีเดียวนึกว่ามันจะมีสอง ชิปแล้วบอกเลยว่าชิปเลยชิปสุดๆเลยทีเดียวไม่โจมตีโอเคเมื่อไม่โจมตีอย่างนี้ก็หวานจ่อยดีครับโอเค ไปเป็นเหยื่อลมก่อนสำหรับเจ้า เซราท็อปนะผมไตเซราท็อปนะผมก็ gen 2ก็เก่งมากเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมก็ gen แรกก็แน่นอนเลยเป็นการ์ด common ไปก่อนกัด6เลย <laughs> กัดเยอะไปวะเนี่ยไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้เชื่อเด้ ก็ได้ตัวอยู่นะผมโจมตี1โจมตี2ไม่พอโจมตียัน3เลยป้องกัน1แล้วกันเอามา เพราะยังไงน้ำก็ เนื้อก็สู้น้ำไม่ได้อยู่แล้วนะผมดังนั้นปล่อยไปเลย <laughs> เรียกว่าปล่อยไปเลยเพราะว่า stack เยอะขนาดนี้แล้วผมมั่นใจราบาเรนของผม ต้องชนะได้อย่างแน่นอนชื่อบราบาเรนบอก <laughs> ชื่อใช่เด้ใช่เด้มา โจมตีเท่าไหร่โจมตีใส่โอเค เอ้ยคนนี้น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะผมเพราะว่า ไม่ได้คำนวณ stack ใดๆทั้งนั้นโจมแม่งให้สุดเพียงเดียว <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมพอแล้วนะผมแล้วก็อุ้ยสบายรับสัก2ทีก็พอแล้วใช้ไม่ตายซะหน่อยไม่ได้เดี๋ยวไม่เกิด <laughs> นี่นะ โชว์ให้เขารู้กันไปว่า เวลาที่เป็นระดับสุดท้ายแล้วมันเป็นเช่นไร เวลาคนที่ยืนอยู่ตรงจุดสูงสุดแล้วมันเป็นเช่นไร <laughs> แกก็เป็นได้แค่ลูกฝูงเท่านั้น ฉันจะโชว์ความเป็นจ่าฝูงให้แกดู ตายซะนะอย่าอยู่เลยจัดการมัน ไม่ตายต้องมาไม่ได้เลยงับเขาให้เรียบร้อยนะผมปั่นเป็นเครื่องซักผ้าเลยทีเดียว612โอ้โห นี่ common ก็ถือว่าโจมตีรุนแรงมากแล้วนะ612นะผมโอ้โหโคตรแจ๋วแจมโอ้โห ต้องข้ามแรงแล้วว่ะทุกคนอ้าว <laughs> อันดับ50เลยทีเดียวอุ้ย76เลยเหรอ โหรุนแรงมากเลย ผมยังไม่มั่นใจเลยนะว่าผมจะไปถึงแรงทองหรือเปล่าในคลิปนี้นะผมแต่ว่าไม่เป็นไรให้ทุกคนไปเดากันก็ได้ ว่าผมจะขึ้นถึงจุดสูงสุดหรือไม่นะผมจะได้รับการ์ดใบนี้ไปหรือไม่ <laughs> ไม่ได้ว่าความสนุกมันอยู่ตรงที่ลุ้นไงทุกคนถ้าไม่ได้ลุ้นมันก็ไม่สนุกว่ะทุกคนโอเคโอ้โหตรงนี้มากมายเลยสำหรับเจ้าการ์ด สายแลนะครับผมเอาจะเอานุกไปก่อนมันก็ยังไงอยู่เฮ้ยแต่ผมเอานุกไปก่อนนั่นแหละเชื่อดิ ถ้าเจปาร่าต้องสู้ได้แล้วก็ขี้เหร่ที่สุดในซีรีส์ <laughs> ขี้เหร่ที่สุดในซีรีส์อ่ะแล้วก็ไปกระทืบซ้ำอ่ะลุยกันดีกว่านะผมโอเคผมกลับมาแล้วนะครับผมที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมดูโฆษณานะทุกคนก็เราก็ต้องดูโฆษณาไปก่อนนะเพื่อว่าการที่เราจะเสียแบงค์เขียวให้มันน้อยที่สุดนะผมถึงแม้ว่าแบงค์เขียวผมจะเยอะก็ตามแต่ว่าก็ไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะผมก็ใช้ได้ดีนะผมทุกคนดังนั้นป้องกันไว้ก่อน <laughs> ถ้าเลี้ยงมาอย่างนี้แล้วก็แกเสร็จฉันอย่างแน่นอนมาเลยมีตัวใหม่ซะด้วย <laughs> Geo Stand Vegan นะผมโจมตีเอ้ยเฉยชีพสนิทจัง <laughs> ทำได้แค่นี้เองละอุ้ยป้องกันหนึ่งก็โถเอ้ยลืมคิดไปรู้งี้เราก็แบบว่าเก็บ stack ไว้หนึ่งก็ได้นะแอบเก็บ stack ไว้ก็ได้นะผมแต่ว่าผมก็กลัวอยู่เหมือนกัน <laughs> โจมตีหนึ่งทีนี้ ไม่เก็บแล้ว stack เบื่อ <laughs> ผมไม่ป้องกันแล้วผมเก็บไว้เลยอย่างนี้เลยนะผมอ้าวก็นึกไว้อยู่แล้วก็โจมมาได้เลยนี่มีเท่าไหร่ก็โจมมามันโจม2เหลือ1แน่ๆนะผมคิดไว้ ถ้าตาม stack อย่างนี้แสดงว่าคนนี้นี่เล่นแบบมีแบบแผน <laughs> แต่ผมนี่มีทุกแผน เชื่อเลย ป๊อปวิ่งร้อย <laughs> ป๊อปร้อยแผน ลงไปแล้ว เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูป๊อปร้อยแผนเป็นเช่นไรนะผมโอเค <laughs> ฉันพลิกผิวตามสถานการณ์ ฉันพร้อมจะไล่ล่าทุกตัวไม่งั้นฉันจะเลือกไดโนเสาร์มาอย่างนี้ทำไม <laughs> ตายอย่าอยู่เลยนี่นะฟาดหางก็ให้มันรู้จักป๊อปร้อยแผนซะมั่งมา <laughs> แกก็คงจะรู้สึกวิตกกังวลเพราะว่าฉันมีสี่ยังไงล่ะเอาสิถ้าฉันเก็บ stack ได้แล้วก็ฟอร์มพ่ายแพ้ของฉัน ก็เท่ากับน้อยนิด ติดจิ๋วเท่านั้นเอง <laughs> อ้าวใช้สูตร6นะผมรู้อยู่แล้ว แต่ผมก็ตั้งใจเรียก stack มันให้หมดไปนะผมเพราะว่าถ้ามันโจมตี5ผมไม่ตายนะผม <laughs> เรียกว่าสวยโลนจะจัด ตายไปนะผม เพราะว่าเหลือพืชไว้ก็ทำอะไรไม่ได้นะผมดังนั้นไม่จำเป็นต้องเหลือก็ได้โจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายเลยอ่ะ150รับทีเดียวก็พอ1 2 3นะผมแล้วก็เหลือไป2ก็พอโอเคตายซะอย่าอยู่เลยเงียบนี่แน่จริงๆผมรับด้วย2ทีเลยนะแต่ว่าไม่เอาดีไฟ <laughs> มันเสี่ยงเกินไปอาจจะถึงก็ได้476นะผมอย่างนั้นเล่นธรรมดาก็พอ <laughs> แกต้องใช้สูตร6อีกถ้าฉันเดาแล้วก็ อ้าวโจมตี3เลยอ่ะโอ้โหจิตใจมุ่งมั่นผูกพันรักใหม่ไดเมโทดอนนะผมลาก่อย อย่าอยู่เลย <laughs> เจอโมเดลที่ไม่สวยที่สุดแล้วกันนี่นะ โอ้โห1,098เริ่มเยอะขึ้น damage นะผมโอเคเพราะนี่การ์ดระดับใส่ rare แล้วนะ ถ้าใครถามว่าทำไมผมถึงใช้การ์ดระดับนี้นะผมทำไมถึงไม่ใช้การ์ดระดับสุดยอดที่มีนะผมเพราะว่าการที่เราไล่อย่างเงี้ย การ์ดไดโนเสาร์ก็เราก็จะเหลือเยอะนะครับผมแล้วก็ ยืนหยัดต่อสู้ได้นานนะผม แล้วก็การที่เราได้ดูดีเนี่ยแต้มเราก็จะได้เยอะด้วยนะผมตอนนี้ผมอยู่แรงเงินแล้วนะผมก็จะใช้การ์ดระดับเงินนะผมซึ่งก็แซมไปด้วยการ์ดระดับทองมากมาย <laughs> แต่เราจะไม่ใช้นะผมเราจะใช้ตัวนี้ แล้วก็ไม่มีน้ำเลยว่ะผมขอนกไปตัวหนึ่งกันแล้วกันเพราะว่าได้มาจากไอ้นี้นะ <laughs> ขอใช้ซะหน่อยแล้วกันมาลุยกันดีกว่านะผมอ่ะมาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยก็แล้วกันนะผมดูซิว่าจะใช้การ์ดระดับไหนโอ้ย ใช้การ์ดรุนแรงแต่ค่าพลังก็พอกันนะผม <laughs> มึงตี Clash of Titan มาใช่ไหม <laughs> อ๋อนี่โทชีรัสใช่ไหม <laughs> โจมตี <laughs> ไม่คิดอะไรเลยโจมตีนี่นะมันจะจ้าเอาเด้ <laughs> เอาเด้มาเลยเพราะว่าเราไม่เล่นเป็นสาย manual ก็ได้เอาเด้มาเลย defense ไม่เยอะและไม่จำเป็นโจมเลยดีกว่า <laughs> แกจะทำยังไงล่ะทีนี้เอาเซ่คิดหนักเลยอะคิดไม่ตกเลยโดนโจมตีก่อนโอเคเปลี่ยนตัวมานะผมเอาเลย กล้าไหมไม่กล้านะผมไม่กล้าก็ช่างมันเด้ <laughs> เพราะผมไม่ตายแน่ๆผมรู้เพราะว่าเริ่มจะปอดแล้วไงเริ่มจะปอดแล้วฝั่งนู้นเชื่อเด็โดนไปทีหนึ่งนี่ถอดใจแล้วรู้สึกจิตใจถอดสีมันมีแค่2เท่านั้นนะผมป้องกัน1แล้วเหลือไว้4โอเค โหดมาก มี5แล้วสินะโอเค เดี๋ยวฉันจะขย้ำไม่หมดเลยทีเดียว <laughs> เพราะฉันได้โดนทางชนะอยู่แล้วเอาเด้โจมตีให้ดีนะถ้าโจมตีไม่ดีฉันไม่ตายอ่ะโจมตี5นะผมใส่สุดเลยทีเดียวตายนะผม เรียบร้อยไปแล้ว เพราะว่าโจมตีทีหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าจะจัดแล้วนะเพราะว่าตัวปัญหาของเรามีตัวเดียวนะผมนั่นคือตัวน้ำตัวนี้ ดังนั้นเก็บมันก่อน <laughs> ผมรู้วิธีเก็บมันแล้วไงผมเลยไม่สนมันเท่าไหร่นะผมเสร็จโจรตายซะอย่าอยู่เลยตายนี่นะเอาเด้อิชิตันไปแล้วนะผมออกมา <laughs> เลเวล10กับเลเวล1แกตี Cat of Titan มาใช่ไหม ฉันอยากจะบอกว่าฉันเป็นราชา Cat of Titan แกกล้าจะโจมตีฉันหรือไม่อ่ะ โอ้เปลี่ยนตัวนะผมชิปและทีเนี้ยเราตายแน่ดูจากอาการดูจากทรงไม่ตายวะ <laughs> อ่ะมาไหนๆเล่นด้วยซะหน่อย1 2 3 4 5นะผม เมื่อต่างคนต่างมี stack เยอะนะผมป้องกัน5ปลอดภัยที่สุดนะผม <laughs> ล้มฉันไม่ได้อย่างแน่นอนฉันจะบอกให้การป้องกันของฉันนี่ ถ้าฉันเล่นสาย defense แล้วก็ เอ้ยเอาแด้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เหลือไว้1ใช่ไหมได้เลยเห็นไหม มันมี6ใช่ไหมตะกี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมโจมตี1 2 3สบายตายซะ <laughs> อย่าอยู่เลยนี่นะมีตัวใหม่ใช่ไหมอิจฉาจะจ่าตายซะไอโคเรีย <laughs> มาโอ้นี่โทชิแลนนะผม มาเจอใส่เนื้อของเราซะแม่งนะผมโจมตี4ผมตายไหมไม่น่าตายนะดูจากอาการนะ แต่ว่ามันจะกล้าโจมตีหรือเปล่าใจมันถอดแล้วนะผมโอเคเสร็จเรา <laughs> จริงๆเป็นผมใส่หมดแม็กอะเพราะว่าโอกาสชนะไม่มีนะผมพูดเลยเพราะเหลือเลือดแค่200เท่านั้นพลังโจมตี136นี่ ล้มฝั่งตรงข้าม2ตัวไม่ได้แน่ๆโอเคชนะแล้วนะผม <laughs> ง่ายนิดเดียว ชวนได้22แต้มนะผมเพราะว่า dinosaur ผมเหนือเพราะฝั่งนู้นเยอะเลยทีเดียว <laughs> นี่ขนาดอ่อนให้จะจัดเลยนะอุ้ย162เลยเหรอ สงสัยผมจะต้องหยุดที่แรงนี้ซะแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้อะเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะผมโอเค แต้มป่านนี้เราก็ อุ้ยมีเป็น103แล้วนะ ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันได้แต้มน้อยเหลือเกิน <laughs> มันได้แต้มแบบหงุดหงิดจิตใจอะทุกคน เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะผมไม่เอาดีกว่า อ่ะเล่นอย่างนี้แล้วกันเล่นควบนะผม น่าจะไหวอยู่นะ ได้เชื่อดิมาลุยกันดีกว่านะผมอ่ะมาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับผมดูดิว่าแข็งแกร่งแค่ไหน โอ้โห สุดจานเหมือนกัน <laughs> อย่าถือว่าฉันรังแกนายเลยก็แล้วกัน ฝากรอยช้ำไว้ไหมโอ้โถต้องฝากแล้วว่าไม่ได้ <laughs> เราเล่นใส่ลุกบ้างก็ได้นี่นะเหลือ36เจ็บจุกสิท่าโอเคเอาดิ <laughs> อิชิตันบอกว่านี่กูมาทำอะไรวะเนี่ยฮะเกือบตายแล้วนะเนี่ยพลาดไปนิดเดียวนี่ถ้ามีนุกมามันไปแล้วนะผมเพราะว่าพลังโจมตีของผมตอนนี้อยู่ที่เกณฑ์200นะผมโอ้นี่ขนาดเพิ่มแล้วนะ164ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวโอเคให้มันได้ล้มเรานะผมเพราะว่า อยากให้มันเป็นพระเอกมั้งไง <laughs> ล้มใครได้สักตัวมั่งเนะผมโอเคมาเลย <laughs> ก็ไม่ห่างกันมากนะของเรา124นะผมของมัน164นะผมอ่ะเก็บ stack เอาไว้นะผมโอเค ถ้าเราล้มเนื้อตัวนี้ได้ก็หมดแล้วนะผมก็ไม่ได้ ลำบากเท่าไหร่อุ้ยมี3ยังล้มเราไม่ได้โอ้โหมีน้อยมากดูสิจะทำไง ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลยเราจะทำไงโจมตีดิครับ1 2 3 4 5สุ่มๆมั่วๆไปก่อน อ้าวตายดิครับอย่างงี้ <laughs> ตายดิครับ ไปแล้วโอเค แม่ไม่อยากรังแกเลยจริงๆแต่ว่ามันช่วยไม่ได้ <laughs> ก็มึงเล่นเอาการ์ดทองเอาการ์ดวิบวับมาเล่นนะกูแต่ไม่มี เรียกว่าอาหารที่จะเลี้ยงให้อุดมสมบูรณ์ดังนั้นพวกแกมาอยู่กับฉันเถอะ ฉันจะเลี้ยงพวกแกอย่างดี โจมตีเท่าไหร่ไม่โจมตีนะผมไม่โจมตีก็สาดกระสุนนี่ครับ1 2 3 4 5นะผมสาดมั่วๆไปตายหมดเลยผมเชื่อตาย เรียบร้อยเหลือตัวสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> 36เท่านั้น ต่อให้ตัวเนื้อเราก็ล้มได้เพราะว่าเลือดมันน้อยเหลือเกิน <laughs> เหลือแค่36เท่านั้นจริงๆเอาตัวนี้ เก็บ stack ดีฝ่ายนะ <laughs> เชื่อเลยกัด7เลยเหรอโอ้โหกัดสุดติง มันคงไม่คิดนะผมมันคงคิดว่าผมจะป้องกัน ขอโทษฉันไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้น <laughs> จะป้องกันไปทำไมในเมื่อเราเหนือฝ่าขนาดนี้กัดมัน ราชาซอรัส นี่นะเรียบร้อยนะผมส่งไปปรโลกแล้วนะผมแล้วก็ไปเฝ้ารากกล้วยแถวนั้น <laughs> โอ้ได้แต้มน้อยจะจัดเลยนะทุกคนซึมโอ้โหอีกทีหนึ่งเราจะข้ามหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะผม ดังนั้นเอาอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันถ้าข้ามไม่ข้ามยังไงเดี๋ยวเฮ้ย เกือบได้นะผมพลาดไปนิดเดียว <laughs> อ่ะมาเอาอีกสักทีหนึ่งนะผมถ้าเกิดว่าไม่ได้ยังไงก็ให้ทุกคนไปร่วมลุ้นกันนะผมว่าพี่ป๊อปจะสามารถกลับไปอยู่ ต่อสู้แรงทองได้หรือไม่นะผมแล้วก็จะรับการใบนี้ไปครอบครองได้หรือไม่นะผมมาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยก็แล้วกันนะผมอาจจะขึ้นไปไม่ถึงแรงทองนะถ้าผมแพ้อันนี้ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งแต้มเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าลีกนี้ดูเดือดจัดๆเลยนะสำหรับทุกคนนะที่ใครก็อยากจะได้กับเจ้าการ์ดใบนี้นะผม อ้าวก็ดูดีอยู่นะโอเคมีเนื้อ2ตัวนะผม ชิปแล้วเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนมาแน่ๆเอามี200ผมไม่กลัวนะผมมาเก็บ stack เอาไว้นะผม <laughs> ไอหัวด้านฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว เพอร์ชีเซราท็อปมาเลยแกจะกล้าโจมตีฉันไหมไม่โจมตีโอเคก็ยังเป็นที่นึกไว้อะ <laughs> ต่างคนต่างนึกเอาไว้นะผมโอเคป้องกัน1นะผมเสร็จเราทีนี้ <laughs> มี3แกก็ยังล้มฉันไม่ได้แกเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วสินะโอ้โหเล่นไฮบริดกับเราหมดแล้วเปลี่ยนตัวนะผมเปลี่ยนตัวกลางอากาศ ไม่กล้าโจมตีนะผมโอเคไม่โจมตีก็ช่างมันนี่ <laughs> ผมไม่สนอยู่แล้วเก็บ stack อย่างเดียว ยังไงเดี๋ยวผมจะปราบให้หมดเลยทีเดียวผมเห็นหนทางชนะตั้งแต่ตัวปรากฏขึ้นมาแล้วนะผมโจมตี3แน่นอนถ้าไม่โจมตี3นี่เอ้ยไม่โจมตีอย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาดิ ก็ได้อยู่นะ1 2 3 4 5นะผมแกล้งมันก็แล้วกัน <laughs> เอามี6แล้วสินะ7เลยอ่ะไม่ใช่6นะผมดูดิมันจะโจมตีเท่าไหร่ถ้ามันโจมตี7เราไปนะผมแต่ผมว่ามันโจมตี6เท่านั้นก็ต้องดูว่าเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่โจมตี6แปลว่าเป็นผู้เล่นเก่านะผม <laughs> ทำได้แค่นี้เองอ่ะโธ่เอ้ยเดี๋ยวฉันจะจัดการแกด้วยตัวฉันเองโจมตี1 2 3 4 5ไปเลย <laughs> เหลือ2ก็พอตายอย่าอยู่เลยให้มันรู้ถึงสายผู้ที่แข็งแกร่งอย่างเรานี่นะเรียบร้อย <laughs> ทีนี้ก็เป็นอุปสรรคแกมันอีกเพราะมันมีแค่4เท่านั้น <laughs> แกจะโจมตีฉันเท่าไหร่ล่ะฉันมี547เพราะว่าเรามี stack ขั้นไว้อยู่นะผมอุ้ย400เหรอนี่มันต้องโจมแล้วว่ะโจมไหมโจมตี2เหลือ1อีกโอ้โหพลิกผิวเรียกว่าไม่ธรรมดาพลิกผิวจัดๆ <laughs> เหลี่ยมนักใช่ไหมได้เลยบ้าเล็กซี่ บ้าทำให้ผมต้องเอาจริงซะแล้วโจมตี1 2 3นะผมเสร็จหยอ ตายเฮ้ยมันเหลือ1หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยมันเหลือ1ดิแน่นอนยังไงก็ต้องเหลือ1ใช่ไหม แต่เราไม่สนนะเราโจมจะจัดไปแล้ววะเหลือ1เหลือ1จริงๆด้วยนะผมมันคิดว่ามันจะฟั่มผมได้เหรอแค่นั้น <laughs> ยังฟั่มไม่ได้นะผมโอเคมาเลยใส่เข้ามาได้แล้ว โจมตี5โอ้โหใส่ยับยับ <laughs> เสร็จเราดิครับสไปโนเฉิดฉายเลยวันนี้ดูซิว่าแต้มจะถึงแหลงทองหรือไม่นะผม มาประกาศสักดาสุดท้ายของเรา จัดการมันสไปโนซอรัสนี่นะกัดก็ให้ไม่มี gen 2หรอกเอา gen แรกไปเล่นก่อน 4,500 เลยเหรอ <laughs> เยอะไปไหมเนี่ยโอเคชนะแล้วนะผม ชวนได้28เองโอ้โหยังไม่ถึงนะผม ตืมอ่ะอยู่อันดับ6นะผมแลกเงินก็แล้วกันวันนี้ <laughs> เพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะแล้วก็ถ้ายาวมาอ้ยอีกแล้วอ่ะ <laughs> เปิดได้ไปเลยดีกว่าเพราะว่าตัวแพงมากเลยนะสำหรับการใช้ดีเนในการซื้อนะอ่ะก็ฝากทุกคนไปร่วมลุ้นกับพี่ป๊อปด้วยนะผมอ่ะอย่าลืมมารับตรงนี้กันนะอ่ะเอาไว้คลิปหน้ากันแล้วกันเดี๋ยวกูค่อยเข้ามารับ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับลีกเป็นยังไงนะแล้วก็ต่อสู้ตึงเครียดซีเรียสแค่ไหนนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะเพราะว่าใครก็อยากได้นะผมอ่ะไปจริงแล้ว see you again ทุกคนนะผมแล้วก็ กูลืมพูดอะไรไปวะ <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์เด็กกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะผม see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นโย <laughs> ไปแล้วไฟ